คุณผู้ชมทุกท่านครับเมื่อเช้านี้ผมเดินไปนะครับเห็นคนทำสวนเขากำลังจะถอนต้นผักขมทิ้งทีแรกผมคิดว่าเขาจะถอนเอาไปทำอาหารเอาไปแกงเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกอะไรต่างๆก็เลยถามเขาเอาไหมเนี่ยเขาบอกไม่เอาถอนทิ้งไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอะไรต่างๆผมก็เลยขอเข้ามานะครับโอ้โหคุณผู้ชมผักขมงามๆอวบๆแบบนี้นะครับทิ้งได้ยังไงครับเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเรามากๆนะครับสำหรับผักขมเสร็จผมสิครับอย่างนี้เขาเรียกว่าหวานคุณผู้ชมนะครับกำลังทำความสะอาดกันไปที่เรียบร้อยนะครับและหลังจากนั้นนะครับพอดีผมมีผักฟางตุ้งอยู่นะครับกำลังจะต้มผักฟางตุ้งกันอยู่พอดีเลยครับเอาไปต้มรวมกันกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะครับต้มปิดฝาทิ้งไว้นะครับผักขมต้มไปเปื่อยสักนิดนึงครับผักขมแล้วก็ผักฟางตุ้งนะครับต้มไปเปื่อยๆนะครับอร่อยนะครับวันนี้ก็จะไปกินกับน้ำพริกกะปิอร่อยๆมีประโยชน์มีคุณค่าต่อสุขภาพร่างกายกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมและอาจจะมีคุณผู้ชมที่สงสัยนะครับว่าทำไมผักขมไม่ตัดรากทิ้งนะครับคุณผู้ชมเอ้ยผมจะบอกเคล็ดลับนะครับผักขมนะครับรากผักขมมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของผู้ชายมากๆนะครับเคล็ดลับคุณผู้ชมเคล็ดลับพูดเบาๆพูดดังไม่ได้นะครับสำหรับรากผักขมนะครับคุณผู้ชมนะครับอย่าทิ้งนะครับตัดไว้นะครับจะต้มกินเลยหรือว่าจะไปชงน้ำร้อนกินก็ได้เคล็ดลับเพิ่มพลังชีวิตให้กับคุณผู้ชายนะครับสดชื่นปึ้งปังนะครับสำหรับรากผักขมนะครับคุณผู้ชมนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับเมนูวันนี้นะครับเป็นเมนูผักขมต้มผักคะน้าครับ